เฮ้ย นั่นใคร เขากำลังถ่ายรูปนะ ไม่ได้อ่ะ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็กลัวจะตายนะเนี่ย Aqkaq zaqma pansair sanqpaq bae กดไลค์ กดแชร์ bifnaeq lar sher, กดติดตาม naeq nar guiqlanq bi huiq ma. Aqdui Aqkaqzaq deuq jur. Aqdui Aqkaqzaq deuq dawq ngaeq maqdui le nya. สวัสดีครับคุณผู้ชม คือวันนี้ผมก็มาถึงที่แคว้นบ่อแก้วแล้วนะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อ ผมมีหลักฐานให้ดู อยู่ที่เมืองเหมินนะ ตรงนี้ก็อยู่น้ำยู้ ถ้ำน้ำยู้ เราไปดูกันว่าถ้ำ วันนี้เราก็มาเที่ยวนะ พาลีมาเที่ยว เราไปดูกันนะ ฝากติดตามชมด้วยนะ <laughs> นี่ก็คือถ้ำน้ำยู้นะคุณผู้ชม เราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ถ้ำน้ำยู้เนี่ย สะอาดไหม หรือว่าไม่อนามัยขอบเขต <laughs> เราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ขี้ควายนะเนี่ย ขี้ควาย เพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ทำอนามัยไง ไม่ได้เก็บขี้เหงื่อ เราไปดูต่อ สวยดีนะ ตอนเป็นเด็กเนี่ย เราก็เคยมาเที่ยว เราไปดูข้างในกัน เฮ้ย นั่นใคร โอ้โห ลีนี่เองเนาะ เน่เน่ ลืมกุญแจรถเลยได้เอียนี่ โอ้ เราไปดูข้างในกันนะ เน่ มันเป็นถ้ำ มันมีฮูใหญ่ หรือว่าฮูฮีบ่ เฮ้ย ไม่ใช่ เราไปดูกันนะ ข้างในก็ อ๋อ จะสวยดีนะ นี่ไง ตรงไหนก็มีฮูหมด ถ้ำ เขาเรียกว่าถ้ำ แต่เราไปดู โอ้โห นั่นไงคุณผู้ชม มันมืดเนาะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้เข้าไปข้างในแล้วก็มันมืดนะ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ <laughs> ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย เฮ้ย ไม่กล้าเว้ย เอาไฟฉายมาอาจจะดี ຄືຊິດີແລ້ວເນາະ ลืมเอามา คือตรงนี้เราก็อยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะ เราไปดูกันว่ามันมียังไงอีก โอ้โห เป็นแบบนี้ เขามากินเข้าป่านะเนี่ย โอ้โห พาผู้สาวมาดีกว่า เฮ้ย พาผู้สาวมาຄືຊິດີນະເນາະ นี่ มันเป็นแบบนี้ โอ้โห สวยดีนะคุณผู้ชม กลับไปดีกว่า กลับไป ไปทางนอกดีกว่า นี่ก็คือบรรยากาศถ้ำนอกนะ ถ้ำนอก ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห สวยดีนะ นี่ก็คือลูกพงนะ เราไปดูถ้ำนู่น โอ้โห สวยดีนะ ເອົ້າ ບໍ່ມີຫຍັງຖ່າຍຫຼາຍເນາະ คือตรงนี้เราก็ไม่เจออาลีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทางอะไร <gasps> อาลี โอ้โห ไอ้เหี้ย เขาหายไปนะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราไม่พาเขาออกมา นั่นไง ไอ้เหี้ย ผมกลัวจะตายเลยนะ ไอ้เหี้ย นั่นไง เขาบอกผมว่าจะไปขึ้นข้างบนนี่ แต่ผมก็กลัวนะ เพราะว่านี่มันเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้นะ เอ้า คือตรงนี้เราก็จะไปขึ้นข้างบนนี่นะ เราไปดูกันว่าขึ้นได้ไหม วิธีการก็มันก็จะจับที่นี่ โอ๊ย ไม่ได้อ่ะ
Teugar ngaq haw dav caeq-eu arnar haw peujar.
โอ้โห ผมก็ได้เลยนะ คือตรงนี้เราก็จะขึ้นไปแล้ว มา บอกให้มาไง คือตรงนี้เราก็จะดึงลี่ขึ้นนะ เนี่ย เนี่ย ก็ได้ อ๋อ ปกเกิดอีก ขึ้นไม่เป็นเว้ย เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงไง ขึ้นไม่เป็น ผมเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นนะ Teugar dav lar ni aqjir nae dar ciq ma. Nymr landaeq landaeq. Landaeq landaeq par pov khaer nymr de. โอ้โห เราก็ขึ้นไปใกล้จะถึงแล้วนะท่านผู้ชม นี่ไง ขั้นได ขั้นไดก็ไม่มีนะ เพราะเราเก่งไง ขึ้นไม่ได้อ่ะ เป็นยังไงอ่ะ เนี่ย ถ่าย
Maqdav jeq laer.
ขึ้นไม่ได้อ่ะ เกือบออกขี้
Tsaqlar.
ถ้าสมมติว่าฝนตกเนี่ย เขาจะสลบไปแล้วล้มตายอยู่ที่นั่นเลยนะ พวกเราก็ใกล้จะถึงเลยนะ เราก็ถึงแล้วนะ อาลีก็มาถึงแล้วนะ คือตรงนี้ ไม่มองอยู่นะคุณผู้ชม นั่นไง โอ้โห มันสูงมากเลย <laughs> มันเป็นยังไงอ่ะ โอ้โห ข้างเทิงนี่ก็ ข้างบนนี่ก็มันเป็นแบบนี้นะ เราไปดูกันว่าเมื่อกี้เราทางที่เรามาเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โห ออกไปไม่ได้นะ ก็ดูหน่อยนะ ให้ก็ถ่ายดูถือก็ โอ้ มีหู มีหู เฮ้ย ทำไมต้องกลัวแบบนี้ด้วย โอ้โห ไปไม่ได้นะคุณผู้ชม
มือถือมางัดด้วยเหรอ
โอ้ย ถ้าไม่บาเนี่ย ให้คุณผู้ชมผมดูยังไงอ่ะ นั่นไง คุณผู้ชม ผมก็ไม่กล้าออกไปนะ มีแต่แค่นี้ โอ๊ย ทำไมวะ เฮ้ย ทำไมต้องกลัวแบบนี้ด้วย นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย อย่าออกมานะ อีเหี้ย ผมไม่กล้าออกไปอ่ะ ผมก็จะถ่ายนะ จะถ่ายว่ามัน เขาดูอยู่ที่นั่นนะ
Gulanya.
เฮ้ย ลงไปก็ไม่กล้าลงไปแล้ว เราจะทำไงดีอ่ะ โอ้โห สวยดีนะ ไม่กล้าออกไป เอ้ย ออกไปก็ไม่ได้แล้ว
Nymr deuq-ar par taq nar. Aqlaf.
เราก็ออกมาได้แล้วนะ ไปดูกันว่าตอนที่ลงไปเนี่ย อาลีมันเป็นยังไง เขากลัวหรือไม่กลัว เขาเนี่ยไม่กลัวนะ เพราะว่าตอนที่เขาอยู่บ้านเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ในป่าเนี่ย คนในป่า เขาคือลิง เขาคือตัวลิงนะ เนี่ย เขาไม่กลัวอะไรเลย ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็กลัวจะตายแล้วนะเนี่ย ไม่อะ เราจะทำไงดีอะ ลงไปไม่ได้อะ อ่ะ เราก็ลงไปได้นะ นี่ไง ใกล้จะถึงแล้วนะ ว้าว ว้าว โอ้ ไป นี่ ใช่ ก็สามารถให้ถ่ายเด็ดลง คือตรงนี้เราก็จะลงไปของลีนะ
Taqteuv kaq-iq de. Saeqnawv maqnawv luf mir nga maqteuv kaq-iq puq nya.
มา ก็
Daqlar lawq. Aernyir daqkar le lawq. De, aqlor daq.
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ว้าย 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 คือตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ มากล้อง เราก็ไปพาลีนะ อ้าว เหนื่อยมากนะคุณผู้ชม อ๋อ หาอะไรอีก ไป ออกไป พอตรงนี้เราก็ออกไปแล้วนะ ไม่มีอะไรที่จะถ่ายลายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเป็นพระเจ้าข้างนอกนะ เราไปดูกัน คือตรงนี้เราก็มาเป็นพระเจ้านะ อนัตตปาชเย อปติเชเชนะ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก็พอนะ ไม่มีอะไรที่จะถ่ายลาย จบ